มาพี่น้องเอ้ย มาก้อยกุ้ง ซั่วกุ้งพี่น้อง แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อก้อยกุ้งเด้อ ก้อยใส่เห็ด เห็ดเข็มทอง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กำลังกินข้าวแซ่บ อ้วนไปหน้า มามามาเผ็ดเผ็ดพี่น้อง นอนตื่นขึ้นอยากกินก้อยกุ้ง ช่วงนี้บ่ทันอยากกินดิบปานใด ก็เลยลวกเอาพี่น้อง กินสุก สิไปกินกุ้งเต้นอยู่เมืองไทย อยู่นี่กินสุกซะก่อน
สิได้ไปบ่ล่ะพี่น้อง อันเดี๋ยวนี้ยายยังอยู่โรงบาลอยู่ยายสไตสิเว้าพื้นแม่ย่าให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ อันผู้ใดฟังนำกะให้ความคิดเห็นแหน่ว่าพวกข้อยสิเฮ็ดแนวใด ยาเลาก็บ่กิน หมอว่าให้กินยาเลาก็บ่กิน เขาเอายาให้เลา เลาก็ว่าเลาสิกิน เลาก็บ่กิน หมอว่าถ้าเลากินยามันเป็นหยังมันอาการมันจั่งสิบ่ดีขึ้น เลาบ่กินยาตามที่หมอให้ ขนาดหมออยู่โรงบาลพยาบาลคุมให้เลากิน เอายาให้กินก่อนกินอาหาร เลาก็ว่าเลาสิกิน เขาก็งานเขาหลายเนาะ เขาบ่ได้มายืนเฝ้า เขาบ่ได้มาว่าเจ้ากินซะก่อนข้อยจั่งสิย่างหนี เขาบ่ได้ว่า เลาละบ่กินของเลาเอง เลาละบ่อยากรักษาของเลาเอง คันเว้าออก คันไปจั่งซี้ เข้าไปเยี่ยมเลา เห็นหน้าลูกชายจั่งซี้ เลาก็เครียด เลาก็งอ เลางอ เลาบ่เว้ากับลูกเลา ทั้งๆที่บ่มีผู้ใดไปเบิ่งเลา ก็มีแต่ลูกชายเลากับข้อยกับน้องสาวเลาไปเบิ่ง ลูกสาวเลาหลานสาวเลาเขาบ่ไปใกล้เลย เขาบ่ไปใกล้หยัง เพราะว่าช่วงนี้เลาไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะ เงินเลาเขาก็เอาไปไว้หมด ลูกหลานเลาเขาสิบ่ได้เงินนำเลา เขาเครียดว่าเลาเอาเงินไปไว้นำบ้านพักคนชราหมด เขาสิบ่ได้มูลเลา เขาสิบ่ได้มรดก เขาย้านบ่ได้เงินนำเลา เขาเครียดให้เลา เขาก็บ่ไปเบิ่งเลา เป็นฮ้ายเป็นฮ้ายพี่น้อง อาสิว่าแต่คนไทยเราเด้อ เรื่องมูลเรื่องมัง จะแม่นฝรั่งนี่ล่ะแฮ่งเป็นฮ้าย ตอนแรกตกลงกันสิเอาแม่ไปไว้บ้านพักคนชรา อันก็เสนอให้ลูกสาวลาวก็บ่มีผัวอยู่ผู้เดียวแทนที่ลาวสิมาเลี้ยงแม่ลาว ลาวสิมาดูแลแม่ลาว ลาวก็ได้เงินแม่ลาวก็สิให้ ลาวก็ยังบ่มาเฮ็ดเอา งานก็บ่ทำ ลาวก็บ่มาดูแลแม่ลาว คันยามมาหาแม่ ลาวก็ต้องได้ค่าน้ำมัน ลาวก็ต้องได้ค่าลาวมา ลาวจั่งมา ลูกสาวก็บ่แม่นว่าน้อยเด้พี่น้อง ลูกสาวลาวก็เป็นเอื้อยอยู่ 2 ปี ส่ำว่า 60 ซะเนาะ พวกข้อย 58 เอื้อยลาวก็ 60 ลูกสาวนั่นบ่มาเบิ่งมาแล ก็มีตั้งแต่พวกข้อยไปเบิ่งไปแลลาว เอาใจลาว เฮ็ดนำลาว เฮ็ดนำลาวมา 3 ปีเต็มๆ ส่ำว่าอยู่นำลาวทุกมื้อ ส่ำว่าอยู่นำลาว 24 ชั่วโมง บาดนี้ขัดหยัง ขัดคือว่าบ่อยากให้พวกข้อยไปเมืองไทย ขัดบ่อยากให้ไปเมืองไทย ขัดสิตาย สิเฮ็ดให้เจ้าของตายว่าซั่น สิเฮ็ดใส่บ่อยากให้ไปเมืองไทย ลาวสิเอาสูตรเก่าลาว สูตรเก่าแบบใด สูตรเก่าตั้งแต่สมัยดูแลลาวเลี้ยงลาว สูตรแบบว่าถ้าพวกข้อยวางแผนสิไปหั้นไปนี่ นัดแล้วสิไป ฮอดมื้อสิไป ลาวก็ว่าลาวป่วย เฮาก็เห็นใจลาว เฮาก็หลีโตนลาวตอนแรกๆ บ่ทันได้ฮู้ลาวว่าเป็นคนแนวใด สิไปไสมาไส ลาวป่วยลัดก็เลยบ่ได้ไป บาดนี้ลาวป่วยอยู่โรงบาล ได้เที่ยวเข้าไปหาลาวทุกอาทิตย์ ลาวก็เอาสูตรเก่าลาวอีก ลาวก็ใช้แผนเก่า ลาวว่าลาวสิตาย ลาวบ่กิน ลาวบ่กิน ลาวว่าลาวสิตาย ลาวสิกลั้นใจตาย ลาวว่าให้พวกข้อยน่ะอยู่ท่า บ่ให้ไป เฮ็ดจั่งใดพวกข้อยว่าสิไปเดือนมีนาเมษานี่พี่น้อง ละบาดนี้ลาวมาเป็นแนวนี้แล้ว มันกะว่าบ่คิด มันกะคิดเนาะ ฝรั่งเขา เขาก็บ่คิดแล้ว ลูกเขา เขาก็บ่คิดแล้ว น้องเขา เขาก็บ่คิดแล้ว อันผู้น้องสาวลาวก็ว่า สูซื้อตั๋ว สูจองตั๋วแล้ว สูไปโลด สูบ่ต้องฟัง ลาวเว้าหยังกะซ่าง ปล่อยลาวเว้า ลาวสิว่าจั่งใดกะปล่อยลาวไป แม่นลาวเป็นอิหยังไป สูก็ซ่อยเหลือลาวบ่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าอยากให้มาอยู่ในงานศพลาวแค่นั้นว่าซั่น ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ผู้เฮาเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง คันว่าแม่ป่วย พ่อแม่ป่วย ก็อยากอยู่เบิ่งใจ อยากอยู่ฮอดมื้อลาวไป แต่ลูกชายลาวกับน้าลาว ว่าบ่ต้องไปฟังความลาว เจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่าลาวแสดง ลาวสำออย กะจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่มีความสิเว้า คันข้อยบ่ไป ผู้ลูกชายลาวก็คุมข้อยเข้าไปนำ ไปเยี่ยมลาวอยู่โรงบาล ถ้ามีแต่ลูกชายเข้าไป ลาวก็บ่เว้ากับลูกชายลาว ลาวเคียดให้ลูกชายลาว บัดยามข้อยไปนำ ลาวพันเว้านำดี เว้าง่ายๆ ลาวก็ถิ่มใส่ข้อย บอกข้อยว่าบ่ให้ไป คือแบบว่าให้ข้อยเว้ากับลูกชายลาวว่า เจ้าบ่ต้องไป หรือว่าพวกเฮาบ่ต้องไป ถ้าลูกชายเขาไปเยี่ยมผู้เดียวจั่งซี้ ลาวก็บ่เว้ากับลูกชายลาว บาดลูกชายก็บ่อยากเข้าไป ค่ะ คันบ่เข้าไป เฮาก็ลิโตนชาติลาวเนาะ คือจั่งอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ ของผ้า ของลาวใช้ลาวหยัง เสื้อผ้า พวกบ้านพักคนชราเขาก็บ่ได้เอาไปส่งลาว เขาก็บ่ได้เอาไปให้ลาวเปลี่ยน เฮาก็ต้องเอาไปให้ลาวเปลี่ยน ไปเก็บผ้าเก่าออกมา เก็บผ้าเก่าออกมา เอาผ้าใหม่เข้าไปให้ลาว มันก็ต้องเอาไปส่งลาวว่าของใช้ผู้หญิงเนาะ จักสิเอาหยังเอาหยัง ผู้ชายเขาก็บ่ฮู้จัก ก็ต้องไปเอาอยู่บ้านพักคนชราเข้าไปให้ลาว ละของที่ใช้แล้วอยู่โรงบาลก็เก็บออกมาไปให้บ้านพักคนชราซักให้ บ่ได้เอามาซักอยู่เฮือนดอก เพราะว่าของเขาเจ้า เขาปั๊มเป็นชื่อผู้นั้นผู้นี้แล้ว เอาไปซักเขาก็ฮู้ เวลาซักเขาก็สิเอามาเก็บใส่ตู้ไว้ให้ลาว แต่ว่าของใช้ของหยังถ้าลาวอยากได้ เฮาก็ต้องเอาเข้าไปส่งลาว อันเว้ามาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เว้าไปหลายก็มันยาวมันยืด ก็จักสิว่าจั่งใด ฟังนำกันไปนี่เด้อพี่น้อง จักสิให้ข้อยเฮ็ดแนวใด เผ็ด เดี๋ยวไปเอาของหวานมากินก่อน ไปกินบั้งข้าวหลามนำกันจ้า
เบิ่งบั้งข้าวหลามพี่น้อง บั้งข้าวหลามข้าวก่ำ อันอบเอาเด้อนี่ มันฮ้อน ฮ้อนเจอเผ็ด เผ็ดเจอฮ้อน